โอ้ยไม่ตาย
ไงว่าแล้ว ไหน เทสระบบ ฝนท่วมเลยเทสระบบ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เทสระบบฝนท่วม
โอ้มันก็อยากตั้งนะอยากตั้งก็เป็นเหมือนพ่อนี่แหละ เข้าใจเออ
ฮะ
เข้าใจกันเลย
ไม่ได้เลย
บอกว่าอยากตั้งก็เป็นเหมือนพ่อนี่ บนตรงนี้เลย
ก็ได้ไปปลายนี่ปลาย
ขาวมาแล้วหน่อย
นี่เลยนะ
อู้น้ำท่วมครับ
ถ้าเขาเอาไม่
เก็บตู้ก่อน
อะไรที่เป็นคนใด
ไอ้มาโซ่
เอ้ย
มีบ้านทุ่มเลย
ตอนนี้จะคิดว่าอะไรนี้แล้วกูจะมาอ่ะน้องนะ
เซคอนอะไรได้ ฮะ
ตระเอาอยู่ไอ้ไปชายบ้าง
น่ะ
บัตร
อ๋อนี่นะ
จัดรีบจัด
เอา
เรียกคนหายเลย
เอาหายไปไหน
บัตรมาเลย
เอา
มีแต่โอเลสเป็นคนเตียง
เซคอนติดกับตู้
โอเลสเป็นคนเตียง
เออไอ้ชายมันมีราตี
มีอะไรเฮียเตียงเจ๊ เตียงอ้วนมาหน่อย
<laughs>
ไม่รับบานเฮีย
อย่าไปเรื่อง
ลองได้ประมาณชั่วโมงนึงครับ ฝนถล่ม ฝนถล่มฝนถล่ม
เรากระดาษเราตรงนี้ด้วย
ไว้เสกสดชื่นไหม
ฮะ
สดชื่นไหม
ทำอะไรกันเนาะ หรือเปล่าอยู่แถวนี้ อ๋อ ดูไป
รู้แล้วเนาะ
<laughs>
ข้างชอบหมดเลย
เออเลี้ยงตู้ก่อน
เสกหมุนด้วยเสกหมุน หมุนอ่ะ
จุ่ม เดี๋ยวอัดมัน หมดไปกันเลย หมดล่างเลย
เอาออกให้หมดเลย
รอดเรื่องเลย พระออกอย่างเดียว โอ
ก้ระดาษได้ขาดจากนี้แหละ
ขาด
หลุดมันหลุด
ด้านเดียวเลย
เดียวนั่นแหละ
มันหลุด
มุยเลย
<laughs> มันหลุดมันหลุด
เยี่ยมตีออกมาบอก
อันเดียวสายพ่วงนี่หัว
จบเลยล่ะ
มันหลุดเฉย
ไม่มันไม่
เสียหมวกใส่ไหม
เรื่องคนนี้ ดูทับหัวมัน
ไม่เป็นไรซ้อมไว้ก่อนงาน ซ้อมไว้
ลงแรงเกินเฮีย
ซ้อมซ้อม หาจริงหน่อยงดเตือนนะ
ใส่ไม้ได้ป่ะ ฮะ เสกใส่ไม้ได้ป่ะ
หมดมันนับพอ
เออจะดูระหว่างมึงเกิน ไอ้โง่ตัวเองแหละ
แล้วมีพ่อก็ทำอะไรไม่ได้หรอก
เรื่องเก่งแล้วไม่ยอมมันเตือน แค่ลิง
เมื่อกี้ผมจะไปร้านค้าแชมป์เมื่อกี้
เดี๋ยวนะเมื่อกี้ซื้อนะเพลงหน่อยยืมชก เจแต่มันได้
เร็วเกิน
งู
มือแปรไปเพราะรูเลย
ใช่หรือเปล่าด้วยใช่หรือเปล่า
แกกระบะนางหนี
ด้วย
ของแท้เขา
เหนือวันดังแล้วมายืนเขา
ไงบ้าง
ฮะ
โพสต์นี้จะพูดอะไรบ้างจะ พูดอะไรถึงเมียบ้าง
ดังแล้วอะไรมายืน
โอ้ยับเมน
นางอะไรเจ๊งหมดเลยไหม
เนี่ย
ฮะ
โพสต์นี้จะพูดอะไรถึงเมียบ้างให้เมียง้อไอ้คือเมียคืนดี
ไปถึงนั่นลิ
ไรจู
ไม่ปานได้ใจนะสิ
ได้เป็นคนติดบาลนี่
มึงอยู่ตัวเองตรงตัวจ้าซะสิ
อ๋อไม่ใส่มา
แค่ขึ้นตรงนี้
ฮะ
เอาไว้ไม้ขึ้นตรงนี้
นู้ตะเพชรอยู่ตรง
เออ
อยู่ดัดเลยนู้เดี๋ยวนู้นลาไปขมุหน่อย
มันไม่กินนะ
เสียไปข้างหน้าเอาไปข้างหน้าตรงนี้รอดไม่ได้หรอก ไปข้างหน้า
เอาไปขนาดไหน
ยกขึ้นเลยเพชรอะ เราเอารถเข้าข้างหน้า
ยินตริกอะ
นู้ตะขมุ
ทางยกคนเดียวโว้
เลือกอะไรเลือกไปเลย
เลือกไปข้างหน้า
ไปไหม เดี๋ยวนี้ติดขนม
ดูน้ำหยดต่อจากตู้เลย
อันนี้แห้งกี่ปีแล้วเห็น
เอาก่อน ยินตริก
มันมีจื้อไง เมื่อกี้คนเป็นไรก็ให้เขาเข้าตู้หมดแล้วเมื่อกี้
เออ คนเอ้ยไม่ทับคนไม่เป็นไรอย่าทับตู้
ก็เลือดเลยก็ให้
อย่าทับตู้
นี่ลงเต็มนี่
คุยหาย
ทับคนไม่เป็นไรอย่าทับตู้
ชี้คุยเลยนี่
เดี๋ยวตู้มันถลอก
วางยาวๆดิ มองไม่ตก เดี๋ยว
เดี๋ยวกูเอานี่ตรงนี้ก่อน ไม่เอาลง
ติดอะไรวะเออ
เอาไอ้สายนี่ใจเท่าเจ๊ เรื่องจะนี่
หยุดแล้วหยุดแล้ว
โอ้ย
หยุดแล้วหยุดแล้ว กูกะ
จะรับงานไหม มันโมงเลยไง
มันโมงวะ
ใบ
ดอกมูโน่ นี่เตะกันตัว
ตอนนี้มันโมงติ
ฮะ
กลางอาบน้ำตู้ดีวะกลางอาบน้ำ
มารับยาวนู่นมัน
เฮ้ยเป็นเชี่ยอะไรวะ
เจ๊แซม
ติดไม้บอก เดี๋ยวติดกระบะไปข้างหน้าไหม
โอ้ว่ะสายนี้ก็หนองจะไล่สุด
เอ๊ะหมุนเอาข้างหน้าไปนู่นเลย
เดี๋ยวก่อน
เอ๊ะดึงให้มันขาดพ้นกระบะแล้วหมุน
เดี๋ยวนะ
เออ
พึ่ง
ดึงมาอีกแล้วก็หมุน
อย่าสอบติ๊กแจ้งให้แบบ
ให้มันโยกดิสัตว์
เดี๋ยวเฮ้ยอิง
ไอ้เกม
แจ้ง แจ้งบ้านเลย อาจจะให้ไล่คนึงไล่ซ้ายอยู่นอกติดเออ
ได้หมดได้หมดอ่ะ เอาลงเลยอ่ะ
ขาดสองอัน
ขาดสองอันเหรอ
ต่อสามตู้เลย
เวคคอน เวคคอนบลูทูธ
ต่อสามตู้เลย
รุ่นนี้มันบลูทูธใช่ไหม ครับรุ่นใหม่
ถอดใบเลย
ใบเลย
สเปคคอนรุ่นใหม่ครับบลูทูธเดี๋ยวไม่ต้องเสียบสาย สุดยอดครับสเปคคอนบลูทูธ
อยากได้ไหมเดี๋ยวทำให้
ได้ยังสิ
đó gì đọc nói nào rồi
ลงนิดหน่อย
ฮะ มันเติ้งนั่นน่ะ
นก มีลูกนก
ก็ทีละสองเลยบ่
สามเลย
เอาคันนี้บอกคนไปเดโม แต่คันนี้
นี่แล้วขนุน4x4 ขนุน4x4
เอาลงสองเจ้า
คันซักมวย
โอ้จะเอาตู้นี้ไปสี่ใบไปกลุ่มเป็ดใบของผม
ได้ยังเนาะ ยัง
À đây gì chịu bởi cái này lưỡi đó à đây gì
แล้ว
เอาเหล็กลงยัง
À mót đấy
เอาลงเลยเหรอ
เอาลงยัง เอาบ้าเลย
ลึกลึกลึก
เอาลงยังเนี่ย
ลึกลึก
งัดตะมุงัดตะมุ
เอานั้นลงก่อน
ไม่เอาลงวะหักหมดเลย
มา เริ่มจ่อหน่อย แต่ตีเอาเลิงเลย
เอาขึ้นเลย
เอาลงขึ้นเลยขึ้นเลย
เออ เริ่มจ่อยก
เข้ามาสอง
เรามวยมวยกัน
เก็บครับผมเก็บตู้กลางครับฝนตก ลองได้แป๊บเดียวครับ ตกฝนตก
ทำไม่เป็นมึงก็ใช่
ดับ
พอเมียนพวกทราบบ่
ดับกลับเลย
ประกับติดกันตะวันเอาที่สนอก
ครับเอาตูดลงล่าง
จับเลยจับเลย เดี๋ยวจับเลย
จับยังไงวะ
ปีดองเขาจะย้ายเดี๋ยว
ลึกก็ได้ลึกตู น่าสนยัง
ยัง
เทียบมาสิ
เราให้ชมการเก็บตู้ก่อนดีกว่า เสียงค่อยฟังทีหลังใช่ไหม
เงียบเลย
เอาคุณลบหนึ่ง แล้วใส่น้ำเป็นน้องไม่ใส่ ถ้าอยากได้แบบนี้เดี๋ยวมัดเชือกให้